ยกที่สาม ยามถึงตัวขวางแล้วคืนเข่าไว้ครับ มีโต้มีเถียงตลอดเหมือนกันครับเด้งเข่ามากาบองไหลมา ดึงมาครับตีได้ไม่ได้เด้งเข่าขวาใช้โครงตีแล้วขวาตีเข่าขวาอีก เทพนครต้องรวบเอาไว้ครับ เตะตัดพับนอกที่โคนขา กระแทกหมัดกระแทก อืม แข้งของกาบองยิงหมัด เทพนครเตะตัดพับนอก กาบองเดินเร็วขึ้นถึงตัวแล้วครับ เทพนคร เสียบเข่าจิกอัดคืนแล้วครับกาบอง เอาละ คนละชุดคนละช็อตอยู่ที่ว่าใครจะแม่นกว่าใคร หนักกับคมครับ
ฮะ เกมเริ่มเริ่มทีขึ้นเรื่อยๆครับดูครับ แม่รัดไว้ก่อนครับตีขวาไปทีเดิมเทพนคร รัตพลมหาราชแยกออกมาครับ คู่นี้สองหมื่นนะ ดูครับกาบอง ยัดขวาไปครับ ตีซ้ายมา ยัดคืน
ตีแล้วยันขาเอาไว้อะครับ เขาจิกกับเขาเด้งแล้วครับ
ดูครับ
เอาแล้วครับโอ้ยสกรูถอยหลัง มา แลกเข่ากันเลย แยก
ดูครับ ยกที่สี่ หันห้วยทรายครับเออไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่ กาบอง
อ่าดู
เทพนคร
หันห้วยทรายในบ้านป๋าทรงจตุรัส อ่าเสียบซ้ายไปกาบองขวามาคืนเทพนคร ถีบซ้ายมากาบองฮุกซ้าย ยัดซ้ายไปทีหนึ่งตีขวาคืนเทพนคร นี่ครับเหน็บขวาอีกเม็ดหนึ่ง มา ขยับขยับ ถีบซ้ายมานี่ครับ เหน็บขวาไป กาบอง
กรรมการแยกออกมา
นี่ครับขยับขยับ
เดินเร็วขึ้นในขณะที่เทพนครตีกันเชียง
ฮะ
ล็อกใครตีใครช็อตนี้ดูครับดู ไปเกี่ยวเชือกกรรมการแกะออกมา
ขยับขยับ
เดินอย่างไม่ยี่ระแล้วครับ
ฮะ
ดูครับพยายามจะแหม
นะครับจะเข้ามาก็โดนถีบสกัดไว้
ตัดพับนอก สลับยิงหมัดหนึ่งสอง กาบองพร้อมๆการเดินแล้วครับตอนนี้ วางแข้งขวาถีบยันเอาไว้
โตโดยขวาไปเม็ดหนึ่ง ขวาคืนกาบอง
ยก สุดท้าย โชคนาที นะครับ ติดต่อเลยครับ ส่งยอด แล้วก็ส่งน้องเบยขึ้นมาเลยนะครับ มือไปที่มุมแดงพระกาบองอาศึกมวยไทยชนะไปโดยคะแนนครับจากชกกันครบห้ายก